บางคนก็อย่ามาแบบงี่เง่าหรือว่าไก่กาอาละเลกับข้อยเด้อ ขอร้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ มื้อเช้าไปตักบาตรแล้วกะถวายน้ำปัจจัยมาเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้บุญมื้อนี้ไปหนุนดวง เปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ บ่ว่าพี่น้อง FC พี่น้องสายบุญที่เคยร่วมทำบุญมา จะคิดการใดกะขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนา รวดเร็วทันใจเนาะค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ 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 เฮงๆ รวยๆ เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้อง มื้อวานเนาะค่ะพี่น้อง มื้อวานเฮาก็ได้ไหว้เปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้ตัวเลขโชคลาภมาก็จะเป็น 512 เนาะค่ะพี่น้อง ก็แสดงความดีใจกับพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่ไปข้ามแม่น้ำโขงที่ได้โชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง เกือบแตกสามโตเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะค่ะ มื้ออื่นก็เช่นเก่าเช่นเดิมเนาะค่ะ ตามสัจจวาจาที่ให้ไว้เนาะค่ะพี่น้อง กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ท่านปู่แม่ย่าเนาะค่ะ ว่าถ้าได้โชคลาภตำลาวเนาะค่ะพี่น้อง ข้ามแม่น้ำโขงมื้อคืนเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย เว้าติดเว้าขัด ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ มื้อคืนเนาะค่ะพี่น้อง เฮาจะกลับไปไหว้บวงสรวง ไหว้เนาะค่ะ ไหว้ผลหมากรากไม้ ไหว้ปกตินี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็จะจุดแนวทางโชคลาภเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำเนาะค่ะพี่น้องที่ได้โชคลาภและร่วมทำบุญมา บางคนก็บ่ได้โชคลาภ แต่ว่าใจศรัทธาก็ร่วมทำบุญมา ก็อนุโมทนาสาธุนำเนาะค่ะ รัฐบาลไทยก็ ทร เนาะค่ะพี่น้อง ทร เนาะค่ะ วันที่ 1 กันยาก็ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างเนาะค่ะ 4 โมงแลง เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องว่าขนมไทย ขนมไทยของเฮาจะเข้าบ่เนาะค่ะพี่น้อง แต่จากสถิติมาก็อย่างที่รู้ๆ กันเนาะค่ะ บ่อยากเว้าหลายเนาะค่ะ ให้แบบ ให้การกระทำเป็นตัวตัดสินเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่อยากร่วมไหว้เนาะค่ะพี่น้องก็ทักไปในช่องทางชื่อเดียวเนาะค่ะ กะแล้วแต่เจี๊ยบทุกช่องทางเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีหยังกะทักไปส่วนตัวเนาะค่ะพี่น้อง อย่าอันนี้หลายเนาะค่ะ อย่าขึ้นในหน้าอันนี้หลายเนาะค่ะพี่น้อง ก็ตามนั้นล่ะ บางเทื่อกายวาจาใดเว้าบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง บางสิ่งบางอย่างคนเฮาจะเฮ็ดให้ถูกใจคนทุกคนบนโลกนี้ก็คงเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนั้น บ่มีเจตนาหยังดอกค่ะพี่น้อง หลักๆ ข้อยก็พาทำบุญสร้างบารมี ถ้าคนเฮามีบุญแล้วซื้อเลขตัวใดมันก็ถูก ถ้าคนบ่มีบุญซื้อเลขตัวใดมันก็บ่ถูก ต่อให้ถูกก็เป็นเพราะบุญบารมีคนอื่น มันก็บ่คือบุญบารมีเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะ ผู้ใดที่เขาทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ก็อนุโมทนาสาธุบุญนำเขาไป อย่าสิไปนินทา อย่าสิเป็นป้าข้างบ้านเนาะค่ะพี่น้อง บอกตรงๆ เลยวันที่ 1 เนี่ย บ่อยู่เฮือนเนาะค่ะ วันที่ 1 นี่อยู่เฮือนบ่ได้ คนชื่อเจี๊ยบนี่อยู่เฮือนบ่ได้เนาะค่ะ วันที่ 1 มันเหมือนเป็นบุญหรือกรรมก็บ่ฮู้ เพราะว่าถ้าอยู่เฮือนวันที่ 1 นี่คนสิมาหาหลายแฮงเนาะค่ะ อยู่บ่ได้ค่ะ ต้อง ตี 4 ตี 5 นี่คือแบบต้องรีบไปวัดเลย ข้อยอะ อยู่เฮือนบ่ได้เลย บอกตรงๆ วันที่ 1 บ่อยากจะพูดอิหยังเนาะค่ะ ให้ก็ให้ไปแล้วเนาะค่ะ ผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ศรัทธาอยากร่วมทำบุญก็ยินดีค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ศรัทธาในโตข้อย ข้อยก็บ่ว่าเนาะค่ะพี่น้อง แต่ข้อยจะให้แนวทางโชคลาภ หรือว่าจะซ่อยเหลือเฉพาะคนที่ศรัทธาในโตข้อยเท่านั้นเนาะค่ะ ผู้ใดบ่ศรัทธาสิไปซ่อยหัวมันเฮ็ดหยังล่ะ ข้อยเป็นคนเว้าตรงอยู่แล้ว ผู้ใดบ่ศรัทธาเฮาสิไปซ่อยมันเฮ็ดหยังล่ะ เฮาคนฉลาดอยู่เนาะ กินข้าวเด้ บ่ได้กินขี้ ว่าไป เป็นคนเว้าตรงๆ อยู่แล้วค่ะ บางคนก็อาจจะว่าเจี๊ยบเว้าบ่ม่วนเนาะค่ะพี่น้อง อาจจะว่าเจี๊ยบเว้าบ่ม่วน แต่คนชื่อเจี๊ยบก็ถืกเลขดู๋อยู่เด้อพี่น้อง ไปเบิ่งสถิติเอา บ่อยากเว้าหลายยายห่างค่ะ ไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ดค่ะ บุญ ผู้ใดศรัทธาอยากร่วมทำบุญ อยากเฮ็ดก็เฮ็ดค่ะ ผู้ใดบ่ศรัทธาก็บ่ว่ากัน บ่เฮ็ดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ แต่ข้อยบอกตรงๆ ข้อยให้เฉพาะคนที่ทำบุญเนาะค่ะ สำหรับแนวทางตำลาวแค่นั้นล่ะ เพราะว่ารัฐบาลข้อยให้ฟรีอยู่แล้ว ช่วงนี้ อิหยังอีกเนาะ ผู้ใดโทรมา ช่วงนี้ก็ให้อยู่แล้วล่ะค่ะ สำหรับขนมไทยเนาะค่ะพี่น้อง ขนมไทยอะให้อยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ เพราะว่าข้อยบ่ได้อยู่ได้ย้อนวันที่ 1 กับวันที่ 16 ข้อยอยู่ได้ในทุกๆ มื้อที่ข้อยทำบุญ ข้อยก็ได้ตัวเลขโชคลาภทุกๆ มื้อในสถานที่ที่ข้อยทำบุญ โอ้ย สมองบ่ค่อยโลดแล่นเด้อค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อเช้าก็ไปเทปูนมาเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยจั่งใดล่ะ อึนๆ สำหรับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ตัวเลขที่มักก็จะเป็น 82 เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ 2450 เนาะค่ะพี่น้อง เลขมัก ผู้ใดงบน้อยก็ไปตัดเอาเด้อค่ะ ก็จะเป็น 482 เนาะค่ะพี่น้อง จำได้เบิดละ ตัวเลขของข้อยตัวเดียวค่ะ โพยเดียวก็คือโพยเดียว ตัวเดียวก็คือตัวเดียว ประมาณนั้นล่ะ บ่มีแบบมาให้เป็นแบบเป็นร้อยๆ โตดอก ชอบก็ติดตาม บ่ชอบก็บ่ต้องติดตามเนาะค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนั้นล่ะ แต่มื้อนี้ถ้าผู้ใดอยากพ้อข้อยก็ให้ไปเจอกันได้เนาะค่ะ ช่วงบ่ายเนาะค่ะ วัดหุบบอน แล้วก็วัดท่อใหญ่เนาะค่ะ มื้ออื่นไหว้ก็ขอให้โชคดีเบิดสู่ผู้สู่คน ผู้ใดศรัทธาข้อยก็ซ่อย ผู้ใดศรัทธาโตข้อย ข้อยก็ซ่อย ข้อยก็ให้ ผู้ใดอยากได้โชคลาภก็ทำบุญเอา บ่จำเป็นต้องเอาตัวเลขนำข้อยดอก ข้อยก็บ่ได้มีบุญบารมีอิหยังมากมายดอก พอกำกาเนี่ย บางคนก็อย่ามาแบบงี่เง่าหรือว่าไก่กาอาละเลกับข้อยเด้อ ขอร้อง ข้อยเป็นคนเว้าตรงค่ะ ข้อยบ่แม่นแบบ พระโพธิสัตว์เนาะค่ะ สิได้หยั่งรู้ไปซะทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยเป็นมนุษย์ปกติค่ะ มีความโกรธ มีความโมโหเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยเป็นคนปกติค่ะ มีครอบมีครัว ทำการทำงาน แต่ข้อยก็รักษาศีลห้าเนาะค่ะพี่น้อง ใช้ชีวิตแบบอยู่บนในทางสายกลางเนาะค่ะ บ่ตึงบ่หย่อนแฮงเนาะค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนั้นล่ะ มื้ออื่นไผศรัทธาก็ไปเจอกันได้ค่ะ ไหว้เอาโชคเอาลาภเนาะค่ะ ข้ามแม่น้ำโขง เพราะว่าถ้ารอขนมไทยมันก็บ่พอกินเนาะค่ะพี่น้อง รอขนมไทยมันบ่พอกินค่ะพี่น้อง ต้องแม่น้ำโขงนำเนาะค่ะ ข้ามฝั่งข้ามห้วยข้ามฟากก็ข้ามไปตั๊ว ว่าแต่มันได้โชคได้ลาภเนาะ เว้าตรงๆ ค่ะ ผู้ใดซังเฮา เฮาก็บ่ต้องไปตอบโต้ดอกค่ะ แล้วก็บ่ต้องไปซ่อยเหลือหัวมันเนาะค่ะ บางคนก็ถามเข้ามาในหลายอย่างเนาะค่ะ บางเทื่อตอบได้ก็สิตอบ ตอบบ่ได้ก็ฝากไปคลิปหน้าเนาะค่ะ คิดพ้อก็สิตอบ คิดบ่พ้อก็บ่ได้ตอบเนาะค่ะพี่น้อง ไผศรัทธาก็ร่วมบุญค่ะ ผู้ใดศรัทธาบ่อยากเฮ็ดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ สิทธิไผมัน เพราะว่าข้อยก็สิทธิข้อยคือกัน ข้อยอยากซ่อยเหลือผู้ใด มันก็เป็นสิทธิข้อย เจ้าอยากซ่อยเหลือไผ มันก็เป็นสิทธิของเจ้า ตามนี้เนาะค่ะพี่น้อง ขนมไทยโชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่วัดท่อใหญ่ แล้วก็วัดหุบบอนช่วงบ่าย ไปเอาโชคเอาลาภกันอีกค่ะ ตอนเย็น สามห้องรวด สามห้องรวด สามห้องรวด